คืออย่างแรกเลยมันเป็นหนังสือคนละประเภทกัน คืนปีเสือนี่เป็นเรื่อง รวมเรื่องสั้น เป็นรวมเรื่องสั้นมันก็มีแต่ตัวหนังสือนะแล้วนักล่าวาฬเนี่ยคือ เรียกว่า graphic novel หรือว่านิยายภาพก็ได้หรือว่าการ์ตูนก็ได้เรียกง่ายๆว่าการ์ตูนนะส่วนเนื้อหาเนี่ยเรื่อง สั้นคืนปีเสือเนี่ยที่พูดถึงหลายประเด็นเนี่ยสิ่งที่เราเจอสิ่งแต่ว่าฉากส่วนมากก็จะเป็นชนบทภาคใต้แล้วก็คาบเกี่ยวด้วย ชายแดนต่างๆชายแดนในแต่ละพื้นที่แล้วก็อาจจะมีล้ำออกไปนอกในประเทศเพื่อนบ้านบ้างนะ พูดถึงประเด็นที่ผ่านเข้ามาในช่วงเวลาหลายปีที่ผมออกไปเที่ยวหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้นะ แล้วก็เก็บประสบการณ์เข้ามาเขียนอย่างเช่นว่าไปเที่ยว ในหมู่บ้านของ คนที่ตีผึ้งขึ้นผึ้งนะ ก็ไปดูว่าเขาขึ้นผึ้งกันยังไง ลูกทอยเนี่ยเขาใช้ วัสดุแบบไหนนะคือได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าเรายังไม่เคยไปสัมผัสจริงๆนะไปแล้วก็ ไปได้รู้ว่าชีวิตของคนตีผึ้งเนี่ยมันเป็นยังไงนะ เขารู้สึกยังไงกับน้ำผึ้งขวดหนึ่งเนี่ยคือหลังจากที่ไปเห็นคนตีผึ้งแล้วนะเราแทบจะแบบเห็นคุณค่าของน้ำผึ้งแต่ละหยดเลยนะเพื่อนให้มาขวดหนึ่งเนี่ยเรารู้เลยว่าเขาลำบากยังไงกว่าจะได้มาเนี่ยนะแล้วคนขึ้นผึ้งเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้กินเลยนะไม่มีโอกาสได้กินผึ้งอะไรเนี่ย หรือไม่ก็เรื่องของ ที่เบตงเรื่องของหมู่บ้าน คอมมิวนิสต์อดีตคอมมิวนิสต์นะซึ่งเขาก็แยกตัวมาเป็นผู้พัฒนาชาติไทยเนี่ยซึ่งก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่เขาจัดหามาให้นะเรื่องของ เสือกินคนแถวแถวนั้นนะก็เอามาเล่ารวมกันนะ ซึ่งก็เป็นปัญหานะ บางที่ก็เป็นการจิกกัดประเด็นในสังคมนะอาจจะแบบทำงานโดยการใช้แรงงานต่างชาติเยอะเนี่ยจนแบบทำเองไม่เป็นทำเองไม่ได้นะแบบจะหา ใครมาทำงานรับจ้างชั้นต่ำอะไรเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วนะเขาก็เลยงั้นก็เปลี่ยนเป็นใช้ลิงได้ไหมใช้ลิงมาช่วยทำงานแทนนะ ก็รวมๆกันแบบนั้นส่วนเรื่องนักล่าวาฬนี่ก็ พูดถึง มาเป็นเรื่อง4เรื่องอ่ะประกอบด้วยเรื่องสั้นแต่เรื่องก็เล่าแตกต่างกันเรื่องนักล่าวาฬก็เป็นปรัชญา หรือว่าเป็นเรื่องของการให้กำลังใจกันส่วนเรื่องอื่นก็พูดถึงการ หลบหนีออกจากพันธะ กรงขังหรือว่าโซ่ตรวนที่ล่ามตัวเองไว้โดยไม่รู้ตัวหรือว่าเรื่องของ การเป็นแสงส่องให้แก่กันเนี่ยเป็นประภาคารเนี่ยบางทีความรักฉันก็อาจจะเป็นแค่ประภาคารคือส่องนำทางให้เธอกลับมาอะไรเงี้ยเธอกลับมาถ้า เข้มแข็งแล้วมีแรงแล้วก็ไปต่อเนี่ยเป็นก็แค่ได้แค่ประภาคารเนี่ย แล้วก็อีกเรื่องก็พูดถึงความเชื่อซึ่งบางครั้งเนี่ย เราเนี่ย อาจจะค้นหา ไม่ได้ตั้งคำถามไม่ได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับความเชื่อ ว่าความเชื่อเนี่ยมันจริงหรือไม่มันมีผลยังไงกับเราเนี่ย จนวันหนึ่งเนี่ยได้ประสบเหตุภัยพิบัติอะไรสักอย่างเนี่ย วันนั้นเนี่ยเราอาจจะค้นพบว่าความเชื่อนั้นเนี่ยมันมีที่มาที่ไป ความเชื่อนั้นเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความเชื่อแต่มันอาจจะหมายถึงประกอบด้วยความรักความอบอุ่นอะไรพวกนั้นความเอาใจใส่เพราะฉะนั้นก็เนี่ยความแตกต่างกันสองเรื่องนี้เนี่ย